รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมเช่นเคยนะครับเจไดเศรษฐสิทธิ์ลิ้มกสิเดชนะครับกับรายการสุขใจใกล้หมอนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องเปิดโลกใบใหม่ด้วยเลสิกนะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของเลสิกกันเรามาพบกับช่วงนี้กันก่อนเลยครับสุขใจนิวส์ครับ
กลับมาพบกับช่วงสุขใจนิวส์กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เรามีข่าวสารเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ กับตัวช่วยรหัสลับ เนื่องจากในปัจจุบันมีการใช้เครื่องมือสื่อสารกันอย่างมากมาย แม้แต่การทำงานก็ยังมีการติดต่อสื่อสารผ่านโลกออนไลน์ จึงทำให้ในแต่ละวันอาจจะต้องมีการใช้รหัสผ่านในบัญชีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล ธุรกรรมทางการเงิน และบางคนอาจจะหลงลืมและจำรหัสเหล่านั้นไม่ได้แต่ในปัจจุบันเรามีตัวช่วยที่จะสามารถทำให้เราจดจำรหัสลับเหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้น โดยแอปพลิเคชัน mBrain ซึ่งแอปพลิเคชันนี้มีหลักการทำงานโดยการใช้นิ้ว เป็นตัวแทนของรหัสทั้งหมด ซึ่งแอปพลิเคชัน mBrain เขาจะจำรหัสลับและจำน้ำหนักที่ลงในการกดรหัสแต่ละครั้ง ที่สำคัญยังจำลายมือผู้ใช้เครื่องนั้นๆอีกด้วย จึงเป็นการยืนยันได้ว่าปลอดภัยในการใช้อย่างแน่นอนและแอปพลิเคชัน mBrain ยังได้มีการพัฒนาการใช้งานให้มีความปลอดภัยมากขึ้นอีกด้วย โดยการจดจำใบหน้าผู้ใช้ในการกดรหัสลับที่เกี่ยวกับธุรกรรมการเงินอีกด้วย
และนั่นก็คือเรื่องราวของเทคโนโลยีนะครับนวัตกรรมใหม่ๆที่มีมาฝากคุณผู้ชมทุกสัปดาห์นะครับกับช่วงสุขใจนิวส์นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของแขกรับเชิญกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ผมนัดน้องคนหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นหน้าเห็นตากันดีอยู่แล้วนะฮะหรือว่ารู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นคือบอมธนานั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นหน้าเห็นตากันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าละครเนี่ยก็ on air กันอยู่ในช่อง PPTV นั่นเองนะครับนั่นคือเรื่องเพลิงดาวนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาพูดคุยกันเรื่องเลสิกนะครับยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ
ไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะ ปกติใช้เลเซอร์ แล้วก็เลเซอร์มันจะแบบแยกชั้นกระจกตาค่ะ แล้วก็แก้ไขค่าสายตาโดยที่ทำให้กระจกตาเราแบนลงบางลง การทำก็แป๊บเดียว ข้างหนึ่งประมาณ 15 นาทีเสร็จ สองข้างประมาณครึ่งชั่วโมงทำได้เลย